สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงชาญสอนจานร่อนครับ หลายวันแล้วครับที่ลุงชาญไม่ได้ทำคลิป YouTube นะครับเอ่อพอดีวันนี้วันเสาร์นะครับเลย เห็นอากาศดีๆว่างๆก็ อยากจะฟังจานร่อนเช้าๆแล้วก็ ออกมาทานกาแฟด้วยนะครับ ก็มีกาแฟ ว่างไว้ด้วยกินกาแฟไปด้วยครับบรรยากาศสุดยอดเหมือนเล่นกอล์ฟที่ ต่างประเทศเลยครับ สุดยอดครับดีดูพี่ไดโนก็ยืนดูอยู่ นะครับพี่กอซิล่าก็ยืนดูอยู่นะครับ บรรยากาศสุดยอดครับคนทำความสะอาดเขาดูแลความสะอาดที่นี่ดีมาก แล้วก็ ลมวันนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับใช้ได้ครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีฝน ทางด้านทิศตะวันตก ของเกาะภูเก็ตเลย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 มีลมนิดหน่อยครับ นะครับ ก็ไม่ยากครับ <coughs> ก็ฟังได้ยังฟังได้โอเคอยู่ครับ อ่าแล้วก็ พอดีลุงชาญก็ทำจานร่อนใหม่มา สองตัวนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่าจานร่อนตัวนี้ใช้ได้ครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ยี่สิบสี่นี่เออยี่สิบสี่เซน นะครับเล่นลมดีมาก เล่นลมดีมากครับ เล่นลมดีมาก นะครับตัวก่อนโน้ก็ยี่สิบเซนนะครับ Eagle Eye อะไรพวกนี้นะครับ พอดี เอ่อ Butterfly ก็เริ่มจะแตกแล้วนะครับ พอดีลุงชาญได้ไอเดียแปลกๆมาจากเอ่อ เอ่อ ความคิด แปลกๆจากในทะเลนะครับเลย ลุงชาญเลยคิดทำจานร่อนชนิดหนึ่งขึ้นมาครับ จานร่อนชนิดนี้เรียกว่า เรียกว่าจานร่อนแมลงกะพรุนนะครับ แมลงกะพรุนนะครับ จานร่อนแมลงกะพรุนก็ เวลาขว้างไปมันก็ ไปเหมือนแมลงกะพรุนครับ นะครับมันล่อนไปในอากาศนะครับไว้เด็กๆเล่นเขาชอบ นะครับก็ทำมาสองตัวนะฮะมีสีเขียว นะครับมีสีเขียว นะครับมีสีเขียวกับ สี ชมพูแสดนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันไปยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงชาญจะฟังให้ดูนะครับ ดูว่ามันไปยังไงนะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วขว้างมันมันจะไปในอากาศครับ อ่านะครับเล่นง่ายมากเด็กๆชอบมาก เล่นตอนเย็นๆเด็กๆเขาจะมาเล่นกันนะครับ ดูอีกทีนะครับ อ่านะครับ สนุกมากครับนี่เป็น แรงบันดาลใจมาจากแมลงกะพรุนในทะเลครับคืออยากจะสอนเด็กว่าแมลงกะพรุนจริงๆแล้วมันมีพิษนะครับ แตะต้องมันไม่ได้นะครับ ยิ่งแมลงกะพรุนไฟหรือว่าที่มีหางยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแมลงกะพรุนจอกก็พิษจะลดลงมาหน่อยนะครับ ก็มีวิธีรักษาถ้าเจอ โดนแมลงกะพรุนเข้าไปแล้วก็ อย่าไปเกาอย่าไปถูนะครับให้เอาทรายจากชายหาดถูก่อน แล้วก็ น้ำทะเลล้างล้างนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาหาผักบุ้งทะเล ที่เขาเรียกว่า เอ่อ เอ่อหญ้ากีบม้านะครับบ้านเราก็เรียกหญ้ากีบม้านะครับที่มันอยู่คล้ายๆกีบม้าเลยแล้วมีดอกสีม่วงๆ นะครับอยู่แถวชายหาดตอนนี้ก็พอมีพอจะเห็นบ้าง เพราะหลังจากโรงแรมเขาสร้างมา ต้นไม้พันธุ์นี้ก็หายไป นะครับก็เป็นมาเอาใบมันมาบี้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 จนน้ำ เมือกมันออกมาแล้วก็มันจะมีสารตัวนึงที่เข้าไปแอนตี้ พิษของแมลงกะพรุนนะครับนะครับเพราะลุงชาญเคยอยู่ชายหาดมาลุงชาญรู้รู้จักพวกนี้ นะครับ นี่ครับแรงบันดาลใจจากแมลงกะพรุนเนี่ยฮะมาทำจานให้เด็กๆเล่นกันนะครับตอนบ่ายๆมาเล่นได้นะครับมาเล่นฟรีนะครับลุงชาญให้เล่นฟรี มาเล่นเลยลุงชาญสอนให้นะครับแล้วผู้ใหญ่ด้วยนะครับเชิญเข้ามาเลยมา เรียนรู้ทักษะการเล่นกีฬาจานร่อนนะครับ เพราะว่า กีฬาจานร่อนนี้น่าเล่นมากถ้าคนเล่นเล่นเป็นแล้วเล่นสนุกนะครับ อย่าเบื่อนะครับอย่าเบื่อนะครับเพราะว่า กีฬาจานร่อนนี่ถ้าจริงๆแล้วมันมี มันมีความมันมีศาสตร์ที่ลึกเข้าไปนะครับข้างในเรียนรู้เรื่องลมนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องวิธีการบังคับนะครับ นะครับสำคัญมากนะครับเรื่องนี้นะครับอ่าเราได้รู้จักลมรู้จักธรรมชาติรู้จักการบังคับนะครับนะครับโอเคครับเจอกับลุงชาญใหม่ในคลิปหน้านะครับ เอ่อแล้วก็โปรดติดตาม ช่วย support ลุงชาญด้วยนะครับแล้วก็ จะทำ เอ่อจานร่อนต่อๆไปครับก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สอนเด็กๆไปเรื่อยๆให้คนบ้านเรารู้จักหันมาเล่นจานร่อนกันแล้วก็ อ่าเพราะว่าบ้านเรามีชายหาดกว้างแล้วก็ เอ่อครอบครัวพ่อแม่ ลูกอ่าเอาจานร่อนไปฟ้างกันชายหาดไปเล่นไปโยนไปส่งกัน ฮะ ฮะเปลี่ยนจากฟุตบอลเปลี่ยนจากแบดมินตันมาเป็นนี้มั่งนะครับให้หลากหลายกีฬาที่หลากหลายนะครับแล้วก็ แล้วก็ เราไม่อายฝรั่งเราเราก็เล่นจานร่อนเป็นฝรั่งมันเล่นเป็นเราก็เล่นเป็นนะครับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ